สวัสดีค่ะ ไปช่วงเวลาที่ชีวิตเราอาจจะเจอปัญหาหนักๆ หรือรู้สึกเหมือนหาทางออกไม่เจอนะคะ หลายครั้งเราก็มองหาที่พึ่งที่มั่นคง วันนี้เราจะมาคุยกันถึงคำเทศนาของศาสนาจารย์ดรสุรศักดิ์สิทธนานันท์ค่ะ ในหัวข้อป้อมปราการเข้มแข็ง ซึ่งชี้ให้เห็นว่าพระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัย เป็นป้อมปราการที่แข็งแกร่งจริงๆ
ครับคำเทศนานี้เน้นไปที่พระธรรมสุภาษิตบทที่ สิบแปด ข้อ สิบ นะครับ ที่บอกว่าพระนามของพระยาเวห์เป็นหอรบแข็งแกร่ง คนชอบธรรมวิ่งเข้าไปในนั้นและปลอดภัย ท่านเปรียบเทียบได้เห็นภาพชัดเจนเลยครับ เหมือนป้อมปราการสมัยโบราณที่มักจะสร้างไว้บนที่สูงๆ
อ๋อค่ะ
เวลาศัตรูมาคนก็จะหนีเข้าไปหลบในนั้น พอเข้าไปข้างในได้ก็คือปลอดภัยแน่นอน
น่าสนใจนะคะ แต่ว่าในข้อถัดไปเลย สุภาษิต สิบแปด ข้อ สิบเอ็ด กลับพูดถึงคนรวยที่คิดว่าทรัพย์สมบัติของตัวเองนี่แหละ คือเมืองเข้มแข็ง เป็นกำแพงสูง มันดูขัดกันนิดๆนะคะ ท่านอธิบายเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ ประเด็นนี้ท่านชี้ให้เห็นความต่างที่สำคัญมากเลยครับ คือสำหรับคนมั่งมีเนี่ยความรู้สึกว่าทรัพย์สินมันปลอดภัย มันเป็นแค่ในความคิดของเขาเท่านั้นเอง
โอ้ แค่คิดไปเอง
ใช่ครับ มันไม่ใช่ความจริงแท้ๆ เพราะว่าทรัพย์สมบัติอย่างที่เราก็รู้ๆกัน มันไม่แน่นอนเลย อาจจะหายไปพรุ่งนี้ก็ได้
จริงค่ะ เดี๋ยวนี้ยิ่งเห็นชัดเลย
นี่แหละครับ คือแก่นที่ท่านเน้นว่ามันไม่ใช่แค่เราวางใจในอะไรแต่คือธรรมชาติของสิ่งที่เราวางใจด้วยการพึ่งพาสิ่งที่ไม่มั่นคงอย่างเงินทอง เทียบกับการวางใจในพระเจ้าผู้ทรงมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลง
อืม ก็เลยนำไปสู่การมุ่งแสวงหาที่ต่างกัน คนหนึ่งก็หาแต่เงิน อีกคนก็แสวงหาพระเจ้า
ถูกต้องครับ เพราะรู้ว่าความปลอดภัยที่แท้จริงอยู่ที่ไหน
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วการวิ่งเข้าไปในป้อมปราการ หรือคือการเข้าหาพระเจ้านี่แหละคะ มันมีความหมายพิเศษยังไง ทำไมท่านถึงใช้คำว่าวิ่ง ไม่ใช่แค่เดินเข้าไป
คำว่าวิ่งนี่สำคัญมากครับ มันสื่อถึงความเร่งด่วน ความรู้สึกว่าต้องรีบแล้วนะ มีความกระตือรือร้น มีการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยว
ไม่ใช่แบบชิลๆเดินไปเรื่อยๆ
ไม่ใช่เลยครับ แต่มันคือการพุ่งเข้าไปอย่างสุดกำลัง สุดจิตสุดใจ เพราะรู้ว่าอันตรายมันใกล้ตัว แล้วทางรอดมีทางเดียว คือต้องเข้าหาพระเจ้าเท่านั้น
เหมือนกับว่าต้องทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลังเลย
ใช่ครับ เป็นภาพของการละทิ้งสิ่งอื่นที่เราเคยพึ่งพาทั้งหมด แล้วหันมามอบความไว้วางใจทั้งหมดให้พระเจ้าจริงๆ ไม่ใช่แค่อธิษฐานแบบขอไปทีนะครับ แต่เป็นการร้องทูลแบบจริงจัง จากใจจริง เพราะเชื่อมั่นสุดๆว่าพระองค์คือทางรอดเดียว
แล้วอะไรล่ะคะที่เป็นหลักประกันหรือเป็นเหตุผลที่ทำให้เรามั่นใจได้จริงๆว่าถ้าเราวิ่งเข้าไปหาพระเจ้าแล้วเราจะปลอดภัยแน่นอน
หลักประการที่ดีที่สุดก็คือเพราะลักษณะของพระเจ้าเองครับ อันนี้ท่านย้ำมากในคำเทศนา เพราะว่าพระองค์ทรงสัตย์ซื่อไม่เคยเปลี่ยนแปลง ทรงมีฤทธิ์อำนาจสูงสุด ไม่มีอะไรยากเกินไปสำหรับพระองค์ แล้วก็เต็มเปี่ยมด้วยความรักความเมตตาเสมอ
ค่ะ
ดังนั้นพระสัญญาของพระองค์จึงเชื่อถือได้เป็นจริงเสมอ ท่านชี้ด้วยนะครับว่าการที่พระองค์รักษาสัญญาเนี่ยมันก็เหมือนกับการรักษาพระเกียรติของพระองค์เองด้วย
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่วางใจในพระองค์อย่างสุดหัวใจจริงๆเนี่ยจะได้รับการปกป้อง ได้รับการช่วยกู้แน่นอน ไม่ว่าปัญหามันจะดูใหญ่โตซับซ้อนแค่ไหน หรือแม้แต่ตัวเราจะรู้สึกอ่อนแอเหลือเกินก็ตาม
ความปลอดภัยไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราแข็งแรงแค่ไหนตอนวิ่งเข้าไป แต่ขึ้นกับว่าป้อมนั้นแข็งแรงแค่ไหน
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ ความปลอดภัยของเราไม่ได้วัดกันที่กำลังเราเลย แต่วัดกันที่ความแข็งแกร่งมั่นคงของพระเจ้า ผู้เป็นป้อมปราการเราศัตรู หรือปัญหา หรือความสงสัย อาจจะพยายามมาหลอกล่อให้เราเลือกวางใจ ให้เราออกมาจากป้อมนะ
อืม ค่ะ
แต่เมื่อไหร่ที่เราซ่อนตัวอยู่ในพระองค์ เราก็จะปลอดภัยเสมอ ท่านถึงย้ำไงครับว่าการเข้าหาพระเจ้านี่มันไม่ใช่เรื่องพิธีรีตองอะไรภายนอกนะ แต่มันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ข้างใน
เป็นความสัมพันธ์ที่แท้จริง การสื่อสารการร้องทูลจากใจ
ใช่ครับ และการยึดมั่นในพระสัญญาของพระองค์ด้วยความเชื่อนั่นเอง
สรุปแล้วนะคะ แก่นแท้ที่เราได้จากคำเทศนานี้ก็คือว่า หนทางที่จะทำให้เราปลอดภัย มีสันติสุขได้จริง ๆ ท่ามกลางปัญหาทั้งหลายเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราเก่งแค่ไหน มีเงินเท่าไหร่หรือมีอำนาจอะไรเลย แต่อยู่ที่การตัดสินใจวิ่งเข้าไปหาพระเจ้า แสวงหาพระองค์อย่างสุดใจ และยึดมั่น วางใจในพระลักษณะที่ดีงาม และพระสัญญาที่แน่นอนของพระองค์
ใช่เลยครับ และมีข้อคิดปิดท้ายที่ท่านฝากไว้ได้น่าสนใจมากๆเลยนะครับ คือท่านบอกว่าความปลอดภัยเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นระหว่างทางที่เรากำลังวิ่งไปหาป้อมนะ
อ้าวเหรอคะ
แต่มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราได้เข้าไปถึง แล้วก็อยู่ข้างในป้อมปราการนั้นเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ หมายความว่าแค่กำลังเดินไปในทิศทางที่ถูกอาจจะยังไม่พอ
อาจจะยังไม่พอครับคำถามสำคัญที่ท่านทิ้งไว้ให้เราคิดต่อก็คือว่า วันนี้เราได้วิ่งเข้าไปจนถึงจุดที่เรามีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นจริง ๆ กับพระองค์ ได้พักพิงอยู่ข้างในพระองค์ผู้เป็นป้อมปราการของเราแล้วหรือยัง